ตอนนี้เราอยู่กันที่ชิลแคมป์ชะอมนะคะ นี่กำลังรอเช็คอินห้องพักอยู่ ได้ห้องเบอร์อะไรนะ เดี๋ยวไปถ่ายบรรยากาศในห้องให้ดูนะคะ รอเช็คอินห้องแป๊บนึง นี่เราได้ห้อง เก้าหนึ่งหนึ่ง นะคะ ชิลแคมป์ชะอมค่ะ ไปดูในห้องกันไป หนึ่งสองสาม นี่ นี่ ในห้องนะคะ นี่เป็นเตียงขนาดหกฟุตนะ นี่ห้องสไตล์แบบมินิมอลนะคะ มินิมอลมูจิ มีไดร์เป่าผมนะคะ มีตู้เย็น มีแอร์ค่ะ เขาเพิ่งเปิดเมื่อวานเองนะ วันนี้เรามาพักกันวันที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม หกแปด มาดูห้องน้ำกันหนึ่งสองสาม อ้าว นี่ นี่ ห้องน้ำก็น่ารักค่ะ นี่ มีโถสุขภัณฑ์นะคะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะ ห้องน้ำใหม่มากเลยค่ะ ไม่สิ เพิ่งเปิดเมื่อวาน <laughs> เพิ่งเปิดอย่างเป็นทางการเมื่อวาน เรามาพักวันนี้วันที่สองของเขาเลย ข้างหน้าติดลำธารเลยนะคะ เย้เย้เย้ง่วงนอนใช่ไหม ง่วงนอนเหรอ ง่วง โอเค เดี๋ยวมานอนกันนะ ไป
Playing my favorite music in my own paradise. At night with candlelight, the gently flickering flame.